สนับสนุนโดย Krank
สนับสนุนโดย มิระ Discover Perfection
Men's Toy นะฮะสนับสนุนโดย Artofgolf ครับ Design Your Game ท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ แบรนด์แบรนด์หนึ่งให้ท่านผู้ชมรู้จักแล้วกัน แบรนด์นี้ครับ Krank ฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเทศกาลเรียกว่าแข่งตีไกลในประเทศเราเนอะและจริงๆเนี่ยผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยใครที่เรียกว่าเป็นนักกอล์ฟนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าเป็นความฝันของนักกอล์ฟทุกคนแล้วกันก็คืออยากจะมี driver ที่เรียกว่าตีไกลตีไกลกว่าเพื่อนในก๊วนนะฮะและตีไกลที่สุดนี่คือเป็นความฝันของนักกอล์ฟหลาย ๆ คน ซึ่งนะฮะในประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศมหาอำนาจนะฮะในการเรียกว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกา นะสหรัฐอเมริกาเนี่ยโหเรียกว่ามีนักกอล์ฟชั้นนำนะฮะไม่ว่าจะเป็นในทัวร์นะฮะ ต่างๆ นานาเนี่ยเขาจะมีในทัวร์ของเขาแต่การแข่งขันในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีการแข่งขันอีกประเภทหนึ่งฮะเขาเรียกว่า World Long Drive World Long Drive เนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นกอล์ฟนะ แต่เขาเรียกว่ามันเป็นการแข่งขันตีไกลโดยเฉพาะซึ่งนะครับผม ผู้เล่นนะฮะใน World Long Drive เนี่ยก็มันก็จะแบ่งกันเป็นอีก division หนึ่งเลยนะฮะก็คือเรียกว่า เป็นผู้เล่นเนี่ยที่ฝึกฝนเพื่อมาตีไกล ผู้เล่นพวกนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า โอ้โห club head speed เขาเนี่ยอย่างต่ำที่สุดที่ผมเคยเห็นนะ club head speed เนี่ย140 หรือบางคนเนี่ยเข้าใกล้ถึง 160 ไมล์นะ ซึ่งไอ้ club head speed ที่ผมว่าพวกนี้เนี่ยมันคือ ball speed สำหรับนักกอล์ฟ amateur ฝีมือ ค่อนข้างดีเลย ก็คือ speed ประมาณ 100 up นะฮะ จะมี ball speed เนี่ยประมาณ 1.4 ไปปลายๆเอ้ยประมาณ 140 ไมล์ถึง 150 ไมล์นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันคือ club head speed ของเขา ซึ่ง ball speed ของพวกเขาพวกนี้เนี่ยโอ้โหมีสามารถทำความเร็ว ball speed ได้ถึง 200 กว่าไมล์ต่อชั่วโมง และระยะที่เมื่อก่อนเนี่ยหลายๆ คนบอกว่าเฮ้ย 300 ไกล เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเป็นนักกอล์ฟพวกนี้เนี่ยเขาตีกันเนี่ย 300 ไปปลายๆ400 กว่าหลาเป็นเรื่องสบายๆนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอีก division หนึ่งในการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกา ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ dominate หรือแบรนด์ที่มีชื่อเสียงที่สุดนะฮะในการแข่งขัน longest drive ที่อเมริกาเนี่ยก็ต้องเป็นแบรนด์นี้ครับ Krank Krank เนี่ยโหเรียกว่ามีแชมป์โลกเรียกว่ามามากมาย แล้วก็ทำตลาดนะฮะเกี่ยวกับการ ตีไกลนะฮะในสหรัฐอเมริกานะฮะซึ่งมันมีทัวร์นาเมนต์เนี่ยทั้งปีอยู่แล้ว และเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาลุกลามมาถึงในทวีปเอเชีย รวมทั้งไทยด้วยนะมีอีเวนต์ใหญ่ๆที่อาบูดาบีนะฮะหรือมีอีเวนต์ใหญ่ๆที่จีน หรือที่เกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเรียกว่ามีการแข่งขัน long drive เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะซึ่งทาง Golf Channel Thailand ของเราเองก็มีเหมือนกัน ซึ่งถ้าจะพูดถึงว่า driver ตัวไหนเนี่ยที่เด่นดังในตลาดตีไกลก็ต้องเป็นแบรนด์นี้เนาะ Krank ซึ่ง Krank เนี่ยนะฮะตอนปี 2019 เนี่ยเขาออก Product ตัวใหม่มาแล้วกันนะฮะก็คือ Product ที่มีชื่อรุ่นว่าตัว Extremely X ตัว Extremely X เนี่ยฮะก็คือเป็นตัวที่เรียกว่าพิเศษแล้วกันคือปกติเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเนี่ยบอกว่าหัวไม้ตีไกลสิ่งแรกที่ท่านผู้ชมคิดเนี่ย คำถามแรกเลยก็จะคิดว่าโหมันเป็นหัวไม้ที่ตียากแน่ๆเลยนะต้องขับ head speed เยอะนะต้องมี speed ที่ดีแข็งแรงนะฮะแต่ Krank เนี่ยนะฮะเขาทำมาเพื่อให้ทุกคนตีได้แล้วนะฮะอันนี้เนี่ยมันเป็นความคิดสมัยก่อนนะฮะสมัยแรกๆเลยเนี่ยโอ้โหทางคนที่คิด Krank เนี่ยซึ่งผมไปคุยกับเขามาเนี่ยคือมิสเตอร์แลนนะมิสเตอร์แลนเนี่ยโอ้โหกับผมเนี่ยเรียกว่าเป็น partner ที่ดีต่อกันนะเขาตอนแรกเราก็ให้คำปรึกษาเขาไปแล้วกันว่าหนึ่งเนี่ยคนเอเชียทุกคนเนี่ยไม่ใช่แบบ มีร่างกายที่สามารถตีไกลได้เท่าพวกคุณนะสิ่งที่พวกเราต้องการเนี่ยคือตีได้ไกลขึ้นตีได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วที่สำคัญเลยคือ หัวไม้เนี่ยมันจะต้อง forgiveness เยอะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คนเอเชียเนี่ยชอบหัวไม้หน้าเด้ง ซึ่งตัว Krank ตัวปัจจุบันเนี่ยฮะ มีหัวไม้หน้าเด้งด้วยท่านผู้ชมนะในสหรัฐอเมริกาเมื่อก่อนเนี่ยหัวไม้หน้าเด้งหรือ high core เนี่ย ไม่ค่อยได้รับความนิยมแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหตลาดตรงนี้เนี่ย เรียกว่าเจริญเติบโตเยอะเพราะนักกอล์ฟส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยเป็นนักกอล์ฟ amateur นะฮะเราไม่ได้แข่งขันใน ทัวร์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หัวไม้ high core เนี่ยก็ไม่ได้ผิดกฎในก๊วนนะฮะแต่อาจจะผิดกฎในการเล่นอาชีพนะฮะหรือการเล่นในทัวร์เนี่ยเขาห้ามใช้หัวไม้หน้าเด้งแต่ถ้าเล่นในก๊วนเนี่ยใครตีได้ไกลกว่านะฮะก็มีโอกาสที่จะขึ้นช็อต2ได้ง่ายกว่าซึ่ง Krank เนี่ยตอบโจทย์วันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดูเรียกว่า product ใหม่แล้วกันเป็นรีวิวนะวันนี้แต่ไม่ได้มีการ test เดี๋ยวเราจะมีการ test ได้ใน EP หน้าว่าตัว Krank เนี่ยมันมีจุดเด่นขนาดไหนสำหรับตัว Krank เวอร์ชันใหม่ Extremely X โอเคท่านผู้ชมอันนี้เป็นหัวไม้ Krank รุ่นใหม่ล่าสุดนะตัวนี้ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า Krank รุ่นใหม่ๆเนี่ยหนึ่งนะฮะก็คือหัวไม้นี่ออกแบบมาเนี่ยนะฮะก็คือตีง่ายนะฮะไม่ใช่หัวไม้ที่ตียากเหมือนเมื่อก่อนต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ว่า Krank เนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วว่า หลายๆคนเนี่ยฮะที่เคยลอง Krank มาแล้วต้องบอกว่าทำไม Smash Factor มันดีจัง ทำไม Ball Speed มันถึงดีจังเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าเฮ้ยบอลมันไม่ลอยบอลมันตียากเพราะ loft มันต่ำเมื่อก่อนเนี่ย Krank เขาทำมาเนี่ยโห loft 7.5 loft 5 loft 4แต่ตอนนี้เนี่ยรุ่นที่ขายในตลาดเนี่ยสำหรับนักกอล์ฟ amateur เนี่ยก็จะมี 9 และ 10.5 นะฮะซึ่งเป็น loft ที่ตีง่ายซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งตัวหน้าเด้งและหน้าไม่เด้งนะท่านผู้ชมอย่างนี้ก็คือใครอยากได้แบบไหนเนี่ยก็สามารถเรียกว่า เลือกได้นะฮะสามารถทำความยาวได้หลายแบบ ถ้าเป็นตัวหน้าเด้งเนี่ยนะฮะน้ำหนักหัวแค่ 195 กรัม ซึ่งตัวนี้เนี่ยโอ้โหน้ำหนักหัวเท่ากับหัวไม้ญี่ปุ่นเลยนะฮะหัวไม้ญี่ปุ่นหลาย ๆ หัวเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้ 195 กรัม ซึ่งเราสามารถทำความยาวได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะสามารถทำให้ไม้ยาวได้ไม้ยาวได้นะฮะ club head speed ก็เพิ่มก็ตีได้ไกลขึ้นนะฮะแต่อันนี้เนี่ยต้องอยู่กับพื้นฐานของวงสวิงด้วยยังไงเข้ามาให้ทาง fitter ของเราแนะนำแล้วกัน แต่ยังไงเนี่ยอยากจะบอกว่าหัวไม้ Krank เนี่ย มันมีเอกลักษณ์อยู่แล้วว่า speed เขาดีนะแต่ที่สำคัญที่สุดผมอยากบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าหัวไม้ Krank เนี่ยมันเป็นหัวไม้ที่นะฮะ เรียกว่าประสิทธิภาพมันทำไมเหมือนถึงดีเนี่ยเพราะมันเป็นหัวไม้ forged ทั้งชิ้นนะท่านผู้ชม ปกติหัวไม้ที่เป็นอยู่ในตลาด ถ้าเป็นหัวไม้อเมริกาส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นหัวไม้ที่เรียกว่า cast ทำโดย cast ทำปริมาณเยอะๆเนี่ยเขาจะใช้ cast ทำหัวไม้ที่เป็น forged เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในหัวไม้ญี่ปุ่นที่มีราคาแพง แต่สำหรับตัว Krank นะผมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ย ถูก จับต้องได้มากๆนะฮะราคาตัวนี้เนี่ยโปรโมชั่นสำหรับตัว Extremely X นะอยู่แค่ 19,900 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับตัวที่มาพร้อมก้านตัวฟูจิกุระตัวทัวร์นะฮะซึ่งตัวก้านตัวนี้เนี่ยเป็นก้านที่ modify แล้วนะฮะไม่ใช่ก้านที่ติดก้านมา ก็คือเป็นก้านที่พร้อมใช้ได้เลยนะฮะปกติเนี่ยเฉพาะก้านอย่างเดียวถ้า modify กับทางเราเนี่ยก็จะอยู่ก้านเนี่ยก็เกือบหลักหมื่นแล้ว ตัวนี้เนี่ยติดมาพร้อมกับ หัวเลย ไม่ใช่ก้านติดไม้นะนี่เป็นก้าน modify แล้วนะฮะและอีกหนึ่ง product ที่น่าสนใจเลยของ Krank นะฮะตัว Extremely X ใน 2019 นี้นะฮะก็คือตัวที่เรียกได้ว่าตัวเป็นการ Custom Driver ตัว Custom Driver ของ Krank เนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า Krank เนี่ยถ้าใครเคยดู World Long Drive นะฮะที่แข่งกันมาหลาย ๆ ปีเนี่ย Krank เนี่ยมีแชมป์โลกมาหลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นแชมป์ดิวิชั่นต่าง ๆ เนี่ยตอนนี้เนี่ยฮะ Krank เนี่ยเขาได้ทำนะฮะ driver ที่เรียกได้ว่าเป็นหัว driver ที่เป็น special ของนักกีฬาคนนั้นๆนะฮะอย่างล่าสุดเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูเป็นตัวอย่างแล้วกันสำหรับตัวนี้เนี่ยโอ้โหสีเจ็บมากๆนะฮะอันนี้เนี่ยสีชมพูมาเลย อันนี้เนี่ยใครดู World Long Drive ปีล่าสุดนะฮะอันนี้คือของแชมป์โลกปีล่าสุดครับมอริสอาร์เรน นะฮะเป็นแชมป์โลก World Long Drive ปี 2019 อันนี้คือ driver ที่เขาใช้นะฮะแล้วก็ custom ทุกอย่างเนี่ย เป็นแบบที่มอริสอาร์เรนใช้นะฮะตัวนี้เนี่ยก็คือมี loft ให้เราเลือกเลยนะฮะแล้วหลักจะใช้แบบมอริสอาร์เรนใช้เลยเนี่ยก็คือ loft ประมาณ4 loft 5เนี่ยนะฮะแต่ถ้าท่านตีไม่ไหว เพราะ speed เราเนี่ยพวกนั้น speed 140 150 ไมล์นะเรา speed เนี่ยมันอาจจะไม่ถึง100 ไมล์เนี่ยความสามารถเราเนี่ยห่างเขา 40-50%เนี่ยเราก็อาจจะใช้ loft ที่มันสูงขึ้น มีทั้ง loft 10.5 loft 9 แล้วสามารถนะฮะตัวนี้มี sleeve สามารถปรับและ adjust ได้นะฮะ หลายองศาถึง 2 องศาทีเดียวนะฮะจะปรับให้มันแฟตปรับให้มัน draw สามารถปรับได้ด้วย sleeve นี้นะตัวนี้เนี่ยใครอยากจะได้ตัวที่เรียกว่าตัวแชมป์โลกใช้เลย ตีไกลที่สุดในยุคนี้นี่มอริสอาร์เรนนะฮะใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับ cover ที่เป็น cover matching กับสีนี้เลยคือใครที่เป็นโอ้โหแบบชอบ driver ที่ไม่เหมือนใครนะท่านผู้ชมนี่สีนี้เลยนะฮะสีชมพูนะฮะตัวมอริสอาร์เรนนะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะฮะที่มี driver ที่ เป็น custom นะอีก 2 คนที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมชมวันนี้นะฮะก็จะเป็นของตัวทิมเบิร์ก นะฮะและก็คาวเบิร์กชัยนะทั้งสองคนเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะด้านขวามือของผมและซ้ายมือท่านผู้ชมนะต้องบอกอย่างนี้ว่าทางทิมเบิร์กเนี่ยโอ้โหได้แชมป์โลกมา 2 สมัยนะฮะหลายหลายหลายคนเนี่ยรู้จักทิมเบิร์กอยู่แล้วเป็นเรียกว่านักกอล์ฟตีไกลที่มีเอกลักษณ์นะฮะหน้าตาเอาเรียกว่าหล่อเหลานะฮะแล้วก็มีแฟนคลับในอเมริกาเยอะมากนะฮะใครที่อยากได้หัวไม้ที่ทิมเบิร์กใช้พร้อมกับ cover ที่เหมือนทางทิมเบิร์กเลยนะฮะแต่เป็นสเปคของเราก็สามารถนะฮะใช้ได้ และคนนี้นะฮะ เป็นอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าผมว่ามันสวยมากๆ ตัวนี้ครับคือ ตัวของคลาวเบิร์กชัยนะฮะคลาวเบิร์กชัยเนี่ยเป็นหนุ่มน้อยนะฮะที่เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยจะเป็น World Long Drive แชมป์โลกคนต่อไปนะฮะเพราะว่าเวลา ไปแข่งขันที่ไหนเนี่ยในรอบเรียกว่าที่ไม่ใช่ World Long Drive เนี่ยโอ้โหเขาได้แชมป์มาหมดแล้ว แล้วเขามีสวิงที่สวยงามนะฮะโอ้โหแล้วก็ตีเนี่ยไกลกว่าคนอื่นเยอะ ผมได้มีโอกาสไปเห็นเขาสวิงนะที่ PGA Merchandise 2019 นะ คือทุกคนเนี่ยเขาเป็นคนตีคนสุดท้ายนะ ไปแข่งกันที่ บูธ simulator หนึ่ง คนนี้เนี่ยตีคนสุดท้าย ตีลูกเดียวเนี่ย คนอื่นเนี่ยตีมาโอ้โหเรียกว่าจนหมดเวลา คนนี้ตีลูกเดียวชนะคนอื่นเลยฮะ ผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีอนาคตไกลมากและน่าจะได้ World Long Drive ในอนาคตใกล้ๆนี้ เพราะ World Ranking เขาก็ดีมากนะแล้ว นอกจากสิ่งที่เห็นเนี่ยวันนี้อันนี้เป็นตัวอย่าง First Lot นะ หลังจากท่านผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ไปแล้วนะฮะหรือวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมว่าน่าจะมีของทุกคนครบหมดแล้วสำหรับตัว custom นะ ตอนนี้เนี่ย Krank เนี่ยเพิ่งทรายนะฮะนักกอล์ฟที่เรียกได้ว่ามี World Ranking ดีที่สุดนะฮะในการ แข่งขัน World Longest Drive คือ Justin James นะฮะแชมป์โลกปี 2018 นะฮะ Justin James เนี่ยเวลาเก็บเรียกว่า qualify ตลอดนะฮะของ ตัว World Long Drive ในถึงปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นคนที่มีคะแนนสะสมสูงสุด นะฮะจัสตินเจมส์เนี่ยย้ายค่ายนะฮะมาอยู่กับ Krank เหมือนกัน เรียกได้ว่านักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟตีไกลนะฮะเบอร์ต้นๆนะฮะในทัวร์ของการตีไกลเนี่ยอยู่กับ Krank หมดแล้ว ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยอยากจะตีไกลนะฮะอยากจะลอง feeling ของหัวไม้ใหม่รุ่นใหม่ นะฮะของ Krank ที่มี ball speed ดีนะฮะสามารถเข้ามาลองได้ที่ Art of Golf Fitting Studio นะฮะเราเปิดให้บริการทุกวันนะฮะตั้งแต่ 11 โมงถึงทุ่มครึ่งนะฮะยังไงเข้ามาลองได้ และใน EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันว่าเวลาตีจริง ๆ แล้วเนี่ย Smash Factor เป็นยังไงนะฮะแล้วตีง่ายขนาดไหน เดี๋ยวเราจะลองรีวิวให้ดูใน EP หน้าสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Art of Golf ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ